รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าสนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือร้องเรียนร้องทุกข์ปรึกษาข้อกฎหมายโทรได้ที่สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม หรือ LineID แอส ไอ เอส ที วี ห้า ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะฮะเจอกันหลังอาหารเที่ยงนะฮะบ่ายโมงครึ่งมาติดตามกันได้ค่ะเรื่องราวของคนในสังคมนะฮะใครมีปัญหาลำบากเดือดร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรมต้องการความช่วยเหลือต้องการการปรึกษาเรื่องกฎหมายนะฮะติดต่อเข้ามาที่รายการของเราได้เป็นประจำนะคะและในขณะเดียวกันเนี่ยท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะฮะช่องทางการติดต่อกับรายการของเราง่ายมากนะเราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์หน้าจอเป็นประจำ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถ้าไม่ติดนะฮะเพราะว่ามีคนอื่นโทรอยู่ไป ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สอง ก็ได้หรือจะเป็น ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สาม นะฮะสามหมายเลขนี้โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะพร้อมกับทาง LineID นะคะ เอส ไอ เอส ที วี ห้า ก็ติดต่อกันได้รวมถึงทาง Facebook ของ ที วี ห้า นะฮะพิมพ์แชทมาหน้าจอในปัญหาข้อทุกข์ร้อนของท่านผู้ชมทุกทุกท่านได้เลยค่ะเพราะว่าทางสถานีโทรทัศน์ของเรานะฮะช่อง ห้า เป็นทีวีสาธารณะแห่งแรกและแห่งเดียวนะฮะในเรื่องของความมั่นคงและวันนี้ค่ะประเด็นที่พูดคุยกันนะฮะหลายเรื่องค่ะเรื่องแรกโอ้โหเห็นใจผู้สูงอายุนะฮะใครเป็นผู้สูงอายุตั้งใจฟังดีๆนะบางคนบอกไม่ใช่เป็นผู้สูงอายุฟังไว้ก่อนก็ได้นะ <laughs> เราอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหมือนกันเนี่ยนะฮะมีการหลอกผู้สูงอายุระดมทุนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทฟังให้ดีนะฮะว่าเขาใช้วิธีไหนอย่างไรแล้วก็มีในส่วนของการทำคอนเทนต์ลง TikTok นะฮะโดยผู้ที่มีวิชาชีพทางการแพทย์นะฮะพอมาทำ TikTok นะฮะโปรโมทเกี่ยวกับเรื่องยาตรงนี้ก็น่าคิดว่าทำได้ไหมนะฮะและในลักษณะของการโฆษณาเกี่ยวกับยาเนี่ยทำได้แค่ไหนอย่างไรนะฮะผู้บริโภคอย่างพวกเราประชาชนต้องรู้นะฮะรวมไปถึงการช่วยเหลือค่ะตามหาลูกชายนะฮะขาดการติดต่อไปสี่ปีแล้วนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่แน่ใจว่าลูกยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ยิ่งเดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวนะเรื่องของคนหายพอตามเจอมักจะไม่มีชีวิตกันเนี่ยแล้วนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารด้วยทั้งหมดนี้นะคะติดตามได้ในรายการของเราค่ะแต่เรื่องแรกนะคะท่านผู้ชมคะทุกร้อนของผู้สูงอายุค่ะต้องรับรู้กันเลยนะคะวันนี้ตัวแทนผู้สูงอายุที่เป็นผู้เสียหายหนึ่งท่านมาร่วมพูดคุยในรายการกับเรานะคะก็คือทางคุณป้ารสุดาภูนาวพัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านที่สองนะคะก็คือคุณกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์นะคะผู้อำนวยการ เป็นประธานนะอำนวยการศูนย์ประสานงานส่งเสริมเครือข่ายออนไลน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
และท่านที่สามนะท่านอาจารย์มโนทองปานนะคะอาจารย์เป็นรองประธานฝ่ายมรรยาททนายความของสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะสวัสดีทั้งสามท่านค่ะสวัสดีค่ะค่ะต้องเรียนท่านผู้ชมมานะในส่วนของผู้เสียหายนี่ไม่ใช่แค่คุณป้าลักษสุดาท่านเดียวใช่ไหมคะมี
ค่ะ
ค่ะ
อีกประมาณเท่าไหร่คะในกลุ่มเราที่รวมรวมกันได้ตอนนี้
ประมาณ สามพัน
ฮะ
ท่านได้
สามพันท่านเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ
โอ้แล้วส่วนมากเป็นเป็น
ผู้สูงอายุค่ะ
เป็นผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยนะคะในกรณีนี้นะถามทางคุณป้าลักษสุดานะคะว่าไปไปร่วมลงทุนกับเขาได้ยังไงเข้ามาในรูปแบบไหนคะที่มาหลอกเรา
ค่ะ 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 เป็นบริษัท เอ่อ ขายตรงค่ะ
อ๋อ
อ่า ขายอาหารเสริมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ กาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ชานะคะ
อือฮึ
แล้วก็ เอ่อ มีตำแหน่งทางธุรกิจนะคะ เป็นไดมอนด์นะคะ
อืม
ขึ้นตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนะคะ
ก็คือตามแผนการตลาดของเขาแต่แรกเริ่มเวลาเราสมัครเป็นสมาชิกต้องเสียเงินไหมคะ
ใช่ค่ะ เสียค่ะ ประมาณ เอ่อ ตำแหน่งแรกก็ สองพันห้า
และเข้าเลย สองพันห้าร้อย
ค่ะ
นะคะ
ตำแหน่งสูงก็คือไดมอนด์ สอง สองหมื่นห้า
เอาเขา
นะคะ
เขาจ่ายเงิน สองหมื่นห้าพัน แล้วได้เป็นไดมอนด์เหรอคะ
ค่ะ
เอาไม่ได้มาจากการขายสินค้า
ค่ะ
สะสมยอดไปเรื่อยๆเหรอคะ
ซื้อทีเดียว
ซื้อทีเดียวก็ได้
ซื้อทีเดียวได้ไดมอนด์เลยโอ้
ค่ะ ค่ะ
เอ็มเดียไม่แน่ใจว่าการตลาดแบบขายตรงทำอย่างนั้นได้ไหมเดี๋ยวใครที่มีประสบการณ์เรื่องการขายตรงบอกมาด้วยนะเอ๊ะแล้วคุณป้าทำทำอาชีพเกี่ยวกับขายตรงมาบ้างไหมคะ
ค่ะ ค่ะ บ ทำมาหลายปีค่ะ สามสิบสาม ปี
สามสิบสามปี
ค่ะ
อ้าวแล้วสามสิบสามปีรู้ไหมคะว่าตำแหน่งสูงๆอย่างตำแหน่งไดมอนด์เนี่ยเอาเงินไปซื้อ
ค่ะ
สองพัน เอ้ยขอไป สองหมื่น กว่าบาทแล้วได้เลยเหรอคะ
ได้เลยค่ะ
แล้วบริษัทอื่นเขาทำอย่างนี้ไหมคะ
ก็บางบริษัทก็คือสร้างทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแล้วแต่เงื่อนไขของบริษัทค่ะ
อ่าใช่ใช่ โอ
สร้างทีมแล้วก็ขึ้นตำแหน่งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้ อ๋อแต่บริษัทนี้ไม่ต้องสร้างทีม
ค่ะ ซื้อยอดได้เลยค่ะ
ซื้อยอดได้เลยเอ๊ะมันถูกต้องตามหลักการขายตรงไหมไม่แน่ใจ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ในส่วนของคุณป้าก็จ่ายไป
ค่ะ
กี่หมื่นนะฮะ
ก็ สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ อ่า อ่า ผู้สูงอายุที่ครบอายุ หกสิบ
ค่ะ
รักษายอดเดือนละ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ติดต่อกัน หก เดือน
หกเดือนก็ต้องเท่ากับหมื่นห้า
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้ว
หกเดือน แล้วก็เขาบอกว่ารัฐบาลให้ หกร้อย ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สว
ใช่ค่ะ
แต่เขาจะให้ หกพัน
โอ้โห
ค่ะ ต่อเดือน
โอ้โหอาจารย์มโนคะ
ค่ะ
รัฐบาลให้หกร้อยเบี้ยยังชีพคนชราแต่บริษัทนี้จะให้
ค่ะ
หกพัน
ใช่ค่ะ
เราก็เลยทำตามเขาเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ส่งเดือนละ สองพันห้าร้อย ไหมคะคุณป้า
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วครบหกเดือนอันนี้ครบไปหรือยังคะ
ครบไปแล้วค่ะ ก่อนเดือนพฤศจิกายน
ปีที่แล้ว
ค่ะ
เราได้ หกพัน หรือยังคะ
ไม่ได้ค่ะ เงียบ ไม่ได้ประกาศสักทีเลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนช้าๆนะฮะท่านผู้ชมคิดไปด้วยกันนะฮะคุณปู่คุณย่าที่ชมรายการอยู่ครั้งแรกจ่ายไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน
ค่ะ เป็นไดมอนด์ค่ะ
ได้ไดมอนด์ แล้วจ่ายต่ออีกเดือนละ สองพันห้าร้อย
ค่ะ
หกเดือน
ค่ะ
รวมเป็น
สี่หมื่น
หมื่นห้าพัน แล้วนะอาจารย์
สี่หมื่น
ค่ะ
โอ้โห สี่หมื่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้ได้คืนกี่บาทนะฮะ
ไม่ได้อะเงียบเงียบเฉยๆ ไม่ประกาศสักทีเลยค่ะ
แล้วเราถามไม่เคยไปถามเจ้าหน้าที่บริษัทถามผู้บริหารไหมคะว่า
ไม่ไม่เคย
ท่านคะเมื่อไหร่จะให้ หกพัน ตามที่โฆษณาไว้
เขาก็เงียบกันหมดค่ะผู้เสียหายที่อยู่ภาคอีสานก็เงียบกันหมดอะค่ะ
แสดงว่ามีผู้เสียหายจากหลากหลายจังหวัดเลยคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ
เพราะว่าแม่ทีมแต่ละสายแต่ละสายออกไปต่างจังหวัดกัน
้ อ๋อนี่มาคุยกันแม่ทีมมาคุยกันก็เลย
ค่ะ ค่ะ
รู้ว่าทีมนั้นก็ไม่ได้
ค่ะ
ทีมของคุณป้ารสุดาก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็เลยมาร้องเรียนทางคุณกฤษอนงค์
ค่ะ
แล้วในส่วนของทางคุณกฤษอนงค์ช่วยเหลือพี่น้องเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ
คือในประเด็นแรกเริ่มเลยเนี่ยเราเราไม่ได้เห็นโครงการนี้ในตั้งแต่ต้นเราถูกร้องเรียนจากกลุ่มผู้จำหน่ายอิสระที่ถูกตัดรหัสระงับคอมมิชชั่นหรือไม่จ่ายคอมซึ่งเราเป็นปัญหาแบบนี้มายาวนานก่อนแล้วเราก็เลยเข้าไปดูในข้อมูลรายละเอียดว่ามันมีประเด็นอะไรถึงมึงไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออกเหมือนรหัสแสนแสนสี่หมื่นพันคนเนี่ยรหัสเนี้ยอยู่จริงๆไม่รู้จะถึงหมื่นคนหรือเปล่าทำไมไหลเข้าแล้วไหลออกสมาชิก
อือฮึ อือฮึ ค่ะ นี่คือบริษัทเดียวกัน
ใช่ค่ะในบริษัทเดียวกันแล้วเราก็เลยไปดูข้อมูลอื่นๆว่าเขาก็บอกให้ข้อมูลมาว่ามีทั้งเรื่องของโปรแจกรถนะคะสิบคันบนเวทีก็ไม่ได้แจกจริง
อ๋อ เดี๋ยวก่อนโปรแจกรถนี่เป็นยังไงนะฮะเล่าให้อาจารย์มโนกับท่านผู้ชมทราบด้วย
นะคะ เอ่อเบื้องต้นเนี่ยเขามีการจัดงานระดมกันว่าแจกครั้งยิ่งใหญ่รวมหัวใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยหมื่นดวงก็ขายบัตรใบละ สามพัน บาทแล้วก็บอกว่าจะจับฉลากรถบนเวทีเนี่ยสิบคัน
สามพัน บาทลุ้นรับรถรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์คะ
ลุ้นรถ รถ รถยนต์รถยนต์ยาริสโตโยต้าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะสิบคัน
แล้วก็คุ้มนะ
นะคะแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ <laughs> แล้วก็ทองคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการโปรโมทอลังการใหญ่มากก็ทำให้สมาชิกแล้วก็ไม่ใช่สมาชิกเนี่ยซื้อบัตรเข้าไปร่วมงานถูกไหมคะแน่นอนจะไปซื้อบัตร สามพัน กินโต๊ะจีนเฉยๆไหมคุณคุณอรมา
ไม่ก็อยากได้รถ
คุณคุณทนายจะซื้อบัตร
อยากได้รางวัล
สามพัน ไปกินโต๊ะจีนเฉยๆกินที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะข้าวเนี่ยแต่
มันไม่มีแรงจูงใจ
อ่าไม่มีแรงจูงใจพอ
แล้วได้จริงไหม
ก็ทางทางทางกลุ่มสมาชิกบอกว่ามันไม่เกิดการจับฉลากแล้วไม่ไม่เห็นตัวตนที่รับรถอะค่ะแล้วก็มาไม่ได้แจกบนเวทีเหมือนที่เราปกติต้องจับแจกบนเวทีเฮ้เฮ้เฮ้อย่างนี้ใช่ไหมคะก็ไม่มี
อืมอืม อ้าวแล้ว คนที่เขาซื้อบัตรไปเขาไม่โวยวายเขาไม่ประท้วงกันเหรอคะ
งงงงกันหมดอะงงกันหมดก็งงงกันหมดว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วเขาก็มาบอกบอกว่า
อืม
เขาก็มา มามามอบกันทีหลังเนี่ยคันหนึ่งหนึ่งคันหนึ่งคันถ้วนนะหนึ่งคันถ้วนที่ถ่ายรูปมอบกัน
จากที่โฆษณาไว้กี่คัน
สิบคันหนึ่งคันถ้วน
อ๋อสิบ
ทีนี้เขาก็มีใบนี้ออกมาว่าลำดับที่เก้าถึงสิบเนี่ยลำดับตั้งแต่ ห้าพัน ลำดับเลขตั้งแต่ ห้าพัน ขึ้นไปนะได้รถ
ค่ะ
แปลกไหมคะลำดับที่หนึ่งถึง สี่พัน ไม่รู้หายไปไหน ลำดับที่ ห้าพัน ถึงถึงถึง หนึ่งหมื่น เนี่ยได้รถ
อ๋อแต่ไม่ได้บอกว่าคนได้เป็นใครใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ได้บอกบอกแค่ตัวเลขเฉยๆอันนี้เป็นข้อสังเกตที่ทางสมาชิกเอานำมาให้ว่า
อ่ะ
เป็นข้อสังเกตที่เขาสงสัยแต่ว่าไม่มีใครให้คำตอบเขาได้เลย
นี่งานที่หนึ่งแล้วนะฮะที่มีปัญหาอ๋อแล้วยังไงต่อคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะนะคะ แล้วก็ไม่มีการแจกเมื่อเมื่อกู้นี้เมื่อสักครู่นี้เพิ่งทางตำรวจถามก็บอกว่าแล้วเขามีมีการแจกบนเวทีไหมไม่มีแล้วข้างล่างทั้งทองทั้งมอเตอร์ไซค์มีการแจกให้มอบให้คนเห็นไหมก็ไม่มี ตกใจมากเหมือนกันนะคะ ก็ถามเขาอ่ะงานที่สองที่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 ข้อสังเกตที่สองก็เป็นเรื่องของโครงการผู้สูงอายุค่ะ
อ๋อ
ว่าบริษัทนี้ดังมากๆในช่วงปีสองปีที่แล้วนะคะ ดังบนบนบนห้างในในลาดพร้าวอะ ว่ามีโครงการที่ไหลคนไหลเข้าไปไหลเข้าไปไปลงลงสีสินค้าลงรหัสลงยอดเนี่ย
อือฮึ
เป็นอะไรที่แบบโห ตื่นตาตื่นใจของคนในธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะคะว่าให้มีการขึ้นตำแหน่งสูงนะคะก็ก็เพิ่งรู้จากตรงนี้เหมือนกันว่าสองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้า
ซื้อได้ ตอนแรกคิดว่ามันสะสมหรือว่าทำสายงานได้ อันนี้ซื้อขึ้นเลย สองหมื่นห้าพัน ก็คือใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน แล้วก็รักษายอดเดือนละ สองพันห้าร้อย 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 หกเดือนกลมๆก็คืออยู่ที่ หมื่นห้าพัน
อ่าฮะ
เท่ากับว่า สองหมื่นห้าพัน กับ หมื่นห้าพัน เป็นสี่หมื่น
สี่หมื่นอืม
สี่หมื่น เราเลยถามทาง สมาชิกว่า
มีไดมอนด์เยอะไหมคะ
แล้วมาลงกี่คนแล้วมีลงกี่คนเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ สาม สามพัน คนได้
เดี๋ยวก่อน
ต่ำๆนะ
สามพันคนนี้แค่เป็นสมาชิกเดือนละ สองพันห้าร้อย หรือว่าคนที่เป็นไดมอนด์แล้วสมัคร
ทั้งหมดเลยคือถ้าไม่เป็นไดมอนด์ก็เข้าโครงการไม่ได้นะ
อ๋องั้นก็แสดงว่าทุกคนจะต้องจ่าย สองหมื่นห้าพัน แน่นอน
ต้องเป็นสองหมื่นต้องเป็นไดมอนด์ใช่
แล้วเราก็คูณสามพัน คนไว้ก่อน
ใช่
ส่วนไอ้ที่จะจ่ายครบเดือนละ สองพันห้าร้อย ไหมอันนี้ก็ค่อยว่ากันไปแต่ละคนว่าสู้ไหวไหม
ส่วนใหญ่จะใช่ค่ะแต่โดยส่วนใหญ่ก็คือต้องการต้องการตามที่โฆษณา
อืม
นะคะที่บอกว่าเป็นผู้สูงวัยให้คนอิจฉา
อืม
นะคะก็ไม่ต้องเป็นภาระลูกหลานอะนะคะ
ก็เชื่อว่าน่าจะจ่ายเยอะกว่าคนละ สองหมื่นห้าพัน
ค่ะ
ก็ก็โดยหลักการก็คือขั้นต่ำคือ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย เนี่ยก็คือหกเดือนแล้วเดือนที่เจ็ดก็จะได้รับตามที่บอกว่าสัญญาว่าจะให้คือเดือนละ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันไม่ใช่แค่
ค่ะ
หกพัน นะ
อ๋อ
เดือนละ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน
อือฮึ
อันนี้คือเป็นคำสัญญาที่จะให้ซึ่งเขากล่าวอ้างว่าเขากล่าวอ้างว่าก็ซื้อสินค้าไปอ่ะก็ได้กินสินค้าแล้วใช่ไหมแต่คำถามถามว่าถ้าคุณไม่เอาโครงการนี้ขึ้นมาเขาจะมาซื้อสินค้าไหมล่ะ สองพันห้าร้อย น่ะ
แล้วไอ้ที่เขาโฆษณา
เขาก็ไม่ซื้ออยู่แล้ว
ขออนุญาตนะคะที่เขาโฆษณาโครงการนี้นะฮะทางคุณป้ารัศดาและคุณกิตติอนงค์ด้วยเขามีเป็นลายลักษณ์อักษรใบปลิวมีผ่านออนไลน์ที่แบบเป็นหลักฐานไหมหรือว่าพูดด้วยวาจาท่าน
ค่ะ ค่ะ อ่าหลักฐานสำคัญก็คือเขาออกสื่อโฆษณาตามสื่อโซสื่อของของส่วนกลางก็คือทางธุรกิจขายตรงจะมีสื่อใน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 ธุรกิจก็จะออกตามสื่อ สื่อพูดโฆษณารวมถึงบนเวทีคลิปต่างๆเนี่ยเราได้ส่งให้ตำรวจหมดแล้วนะคะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นเอกสาร
ค่ะ
<laughs> ซึ่งซึ่งการการออกทอล์กแบบนี้มันชัดเจนมากๆแล้วก็พูดบนเวทีในห้องประชุมในส่วนของผู้นำเขาผู้นำถามในห้องประชุมว่าทำได้เลยไหมบอกทำได้เลยผมเป็นใครผมมีแบ็คหลังเป็นใครผมสามารถดูแล
อ๋ออันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานได้ใช่ไหมคะอาจารย์มโน คุณกิตอนงค์มีคลิปหมดนะ
มีมีส่งให้ตำรวจไปแล้วค่ะค่ะส่งให้ตำรวจไปแล้วซึ่งซึ่งผู้นำสมาชิกเนี่ยเป็นคนส่งมาหลากหลายเลยนะคะตอนแรกมาแจ้งแค่คนเดียวก็มีกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่ก็เป็นเป็น
อ่าค่ะค่ะ
data ข้อมูลแล้วก็เรียบเรียงส่งให้ตำรวจไปตรงนี้
สองสองเรื่องแล้วนะบริษัทเดียวกัน
ใช่ค่ะใช่
นะคะ แล้วนอกเหนือจากสองเรื่องนี้เนี่ยยังมีเรื่องอื่นๆที่เขาชักชวนลงทุนอีกไหมฮะ
คือในในในความเป็นธุรกิจขายตรงเนี่ยมันจะเป็นคนจำนวนมากนะคะคนละนิดคนละหน่อยคนละพันคนละห้าพันคนละหมื่นคนละแสนเนี่ยจะไม่มีใครเอาเรื่องเอาความมันเลยเป็นการประทุษกรรมที่เหมือนไม่มีอะไรและไม่มีใครอยากจะแจ้งความซึ่งถามว่าถ้าโกงแบบนี้โกงง่ายกว่าอีกนะ ถ้าเป็นมันนี่เกมเป็นแชร์ลูกโซ่มันรู้ว่าผิดเป็นสีดำทำยาก
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
มันจะแจ้งมันแจ้งความกันได้นะคะแต่การประทุษกรรมที่มีใบอนุญาตสคบคุ้ม
อือฮึ
เป็นอยู่ในกรอบของกติกานี้
ค่ะ
แต่ฉันทำแล้วฉันทำไม่ได้ ฉันก็โยนภาระให้สมาชิกไป ฉันก็เก็บเงินเข้ากระเป๋าไป มันก็เป็นเป็นความไม่รับชอบไม่รับผิดอะค่ะเขาเรียกว่าความรับผิดชอบเนี่ยมันต้องอยู่ภายใต้ของการประกอบการถูกไหมคะ
อืมไม่แน่นะถ้ากรณีอย่างนี้อาจจะต้องเอากฎหมายขายตรงหรือว่ากฎหมายข้อไหนมาช่วยไหมอาจารย์มโนในพฤติกรรมเช่นนี้อะค่ะ
คือโดยหลักของ กฎหมายเนี่ยนะฮะถ้าเป็นกรณีของ การฉ้อโกงเนี่ยนะครับ กฎหมายเขาเขียนไว้สั้นๆนะฮะหลอกด้วยการแสดงข้อความมันเป็นเท็จ
ค่ะ
อ้าว
หรือปกปิด ข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง
ค่ะใช่เลย
การหลอกลวงหรือการปกปิดอันนั้น
ค่ะ
อืม
มีมูลเหตุที่ทำให้ผู้ที่ได้รับข้อมูลได้รับข่าวสารเนี่ยนะครับ เชื่อ
อันนี้เข้าข่ายเลยใช่ไหมฮะอาจารย์ถ้าอย่างนี้
อ่าก็เลยร่วมลงทุนไป
อืม
ค่ะ
แต่นี้วิธีการเนี่ยนะครับบางครั้งในกฎหมายคุ้มครอง แต่ซ่อนซ่อนของความฉ้อโกงไว้
อืม
นะครับผมยกตัวอย่างที่มันเห็นภาพชัดๆเนี่ยนะครับ จดทะเบียนบริษัทเรียบร้อย นะครับ มีการตรวจสอบงบดุลอะไรแต่ละแต่ละปีทำถูกต้องหมด นะครับหลอกลวงประชาชนบอกว่าเออเอามาร่วมลงทุนนะ
ค่ะ
จะเป็นธุรกิจที่ซื้อของจากเมืองจีนมาแล้วมาขายได้กำไรอย่างเงี้ย แล้วทำจริงไหมทำจริงฮะ
อืม
ทำจริง
ซื้อจริง
ซื้อจริงมาขายจริง
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่า รับเงินจาก ผู้เสียหายไปสองล้าน
อืม
นะฮะไปซื้อขายไปซื้อของมา แปดหมื่น บาท นะครับส่วนที่เหลือก็เข้ากระเป๋า
อ๋อ
อืมบอกไม่หมด
อ่า แล้วก็ทำแล้วก็ทำลักษณะนี้ไม่ใช่แต่เฉพาะรายเดียว
นี่คือลักษณะ
ค่ะ
ค่ะ
ทำหลายๆราย ทีนี้พอพอมาในในในปัญหาข้อกฎหมายปุ๊บเอ๊ะมีการทำจริงอะไรจริง เป็นการลงทุนที่ ที่ไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าเขาหาช่องโหว่
อ่าเป็นการลงทุนที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะงั้นเอ๊ะจะเป็นฉ้อโกงหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะงั้นผมถึงถามท่านประธานเนี่ยว่า
ของกฎหมาย
การที่เราไปแจ้งความดำเนินคดีอะไรต่างๆตรงนี้นะฮะ ต้องชัดเจนพอสมควร
อือฮึ
มิฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะพวกนี้จะต่อสู้ในลักษณะที่ว่าเป็นการร่วมกันลงทุนนะ
ค่ะซึ่งในกรณีอย่างที่อาจารย์มโนพูดเนี่ยต้องถามทางคุณกฤษอนงค์ว่าวันนี้ไปแจ้งตำรวจหน่วยงานไหนนะฮะที่พาผู้เสียหายพวกเราไป
อ่า อ่า
ไปไปที่ปสค่ะกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจค่ะ
อืม
เอกสารหลักฐานครบ
ค่ะ ไปไปครบค่ะไปครบไปตามโครงการให้ทั้งหมดเลยค่ะเพราะเราทำการบ้านมาค่อนข้างพอสมควรว่าเราจะไปหน่วยงานไหนที่ตรงตามกรอบที่จะช่วยเหลือประชาชนได้ไม่อยากไปแล้วเสียเวลาแล้วไม่อยากไปให้ผู้เสียหายเสีย
แล้วตำรวจท่านว่ายังไงบ้างคะ
เอ่อตอนนี้ก็ให้ปากคำไปหนึ่งปากก่อนเป็นโครงนะคะจะแบ่งเป็นสองโครงการก็คือโครงการผู้สูงอายุนะคะกับโครงการของ ตัวแจกรถชิงโชครถก็จะแบ่งผู้เสียหายเป็นสองกลุ่มในการให้
ชิงโชครถอืม
อืม
ปากคำก็จะแยกแจ้งชัดเจนขึ้นว่าผู้สูงอายุเนี่ยเราจะมีขอมากี่ปากกี่ปากก็สิบปากยี่สิบปากก็ว่าไปในส่วนของแจกรถใครที่อยู่ในงานก็ไปให้ปากคำก็ว่าไปจะได้ประมวล
อ๋อ
อืม
ผลตามโครงการตามความเหตุและปัจจัยของประมวลเข้าสู่ข้อกฎหมายต่างๆเพราะว่าตรงนี้ต้องต้องให้ท่านทนายช่วย
ใช่ ก็ต้องฝากก็
เพิ่มให้ค่ะ
ท่านประธานเนี่ยคือคือเป็นตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า กรณีของคนมิจฉาชีพเหล่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะพยายามใช้ข้อกฎหมายที่ ดูแล้วมันเหมือนกับไม่ผิด
ใช่
นะฮะ แต่เหมือนที่เหมือนที่ที่ที่เล่าให้ฟังมาเนี่ย
ค่ะ
โฆษณาเลยบอกงวดนี้จะแจกรถสิบคัน
ค่ะ
ปรากฏว่าหามาคันหนึ่งแล้วก็มาแจก
นี่แหละแต่ยังไงก็ตามถ้าเขาทำผิดจริงเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาผิดเขาได้ใช่ไหมฮะอาจารย์
อ่า มันมันเข้าข่ายฉ้อโกงชัดๆนะครับ
นี่
ใช่ค่ะทางตำรวจก็แจ้งแบบนั้น
คือคือ คือไม่หมดไง
ค่ะค่ะ
บอกไม่หมด
ถ้าเป็นเช่นนั้นเราอาจจะต้องประชาสัมพันธ์ว่าใครที่เป็นผู้เสียหายนะจากบริษัทดังกล่าวแล้วก็บอกว่าเนี่ยเข้าร่วมโครงการไม่ว่าจะเป็นไปกินโต๊ะจีนลุ้นรับ
นะครับ ครับ
รถ
รถยนต์รางวัลต่างๆหรือว่าเหมือนพี่รัศสุดาเนี่ยนะ
เข้าโครงการผู้สูงอายุ
ค่ะ
โอ้โหสี่หมื่นโดยเฉลี่ยนะฮะ
สวค่ะ
สวจะได้ หกพัน ต่อเดือน หกพัน ถึงหมื่น หมื่น
หมื่น
แปด
แปดแล้วตอนนี้
แปดหมื่นแปด
ตามตำแหน่งค่ะ
สมาชิก เหรอคะโอ
หกพัน ถึง หมื่นแปดพัน นี่ตามตำแหน่งสูงขึ้นไปยังมีอีกนะคะ
อ๋อยิ่งตำแหน่งสูงยิ่งได้ผลตอบแทนต่อเดือนเยอะโอ้โหแล้วตอนนี้พอไม่ได้เงินแล้วลำบากกันขนาดไหนอ่ะคุณป้ารัศสุดา
ค่ะ ที่ว่าหมื่นแปด ค่ะ
ต่างจังหวัดนี่เป็นลม
ก็ ต่างจังหวัดนี่ก็แบบเข็ดจากวงการขายตรงไปเลยอะค่ะ บางคนก็หันหลังให้เลย
ค่ะคือความจริงต้องเรียนท่านผู้ชมว่านอกจากทางคุณป้ารัศสุดายังมีหลายท่านนะฮะแต่ขอไม่เปิดเผยหน้ากลัวลูกหลานจำได้
อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวโดนลูกหลานว่าใช่ไหมฮะหลายหลายคนเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
ใช่
ขอโทษเถอะคุณป้ามีแบบกู้เงินนอกระบบมาลงทุนไหมถามนิดเดียว
ชุดพี่สนอมี
คิดว่าต้องมีค่ะ
โอ้ยถ้า
มี
มีค่ะ
อย่างนั้นยิ่งหนักเลยนะเนี่ย
ค่ะ
มีมีที่ผู้เสียหายในกลุ่มที่ต่างจังหวัดอะค่ะที่เขาเป็นคดีความคือแม่ทีมเนี่ยไป
อืม
ค่ะ
แต่ไปแนะนำใช่ไหมคะผู้ผู้ต้องหาที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นผู้ชักชวนชี้ช่องอยู่แล้ว
อืมอืม
ก็ถูกดำเนินคดีในในโครงการนี้เลย
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเข้าไปด้วยใจบริสุทธิ์เพื่อนชวนเพื่อน
ใช่ค่ะแต่ว่าแน่นอนว่าโดยกฎหมายอะค่ะผู้ชักชวนชี้ช่องเนี่ยผู้ต้องหาที่หนึ่งอยู่แล้วในหลักการว่าถ้าคุณไม่เอาโครงการนี้ไปนำเสนอชาวบ้านเขาจะรู้ได้ไงผู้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 นำแม่ทีมคนนี้ถูกแจ้งความในในในโครงการนี้แล้วแล้วบริษัทก็เลยแบบลอยตัวไปว่าให้
อ๋อ ค่ะ แม่ทีมรับไป
แม่ทีมรับไปพัดถึงบอกว่าคุณจะคิดโครงการอะไรก็แล้วแต่ฝากบอกผู้ประกอบการทุกคนเลยนะคะว่าถ้าคุณคิดแล้วคุณต้องพร้อมรับผิดและรับชอบไม่ใช่วันนี้คุณจะรับชอบอย่างเดียวแล้วผิดเนี่ยโยนให้คนอื่นนี่คือนิสัยและสันดานของคนที่มันอยู่ที่คิดว่าตัวเองเนี่ยทำแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไม่ใครไม่มีใครเอาผิดได้
อืม
ไม่มีใครเอาผิดได้เลยวันนี้เลยมาทำให้มันเป็นกรณีศึกษาว่านี่แหละค่ะมันสามารถเอาผิดได้ด้วยกฎหมายที่มันมีอยู่แล้วแล้วบังคับใช้ค่ะ
เราก็อยากจะเปิดโอกาสให้ทางผู้เสียหายรายอื่นๆนะฮะ
ค่ะ
อย่าได้นิ่งเฉยนะฮะเรามีโอกาสนะฮะมีโอกาสที่จะติดตามทรัพย์สินเราคือบริษัทเขาก็มีเห็นบอกจดทะเบียนเยอะเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทางคุณป้าลักษสุดาฝากถึงพี่น้องประชาชนใครที่ร่วมลงทุนกับบริษัทนี้นะฮะคุณป้าอยากฝากบอกยังไงคุณป้าคะ
ก็ อยากจะให้มาผู้ที่เสียหายนะคะ มา มารวมพลังกันนะคะ เพื่อเป็นพลังหลายๆคนนะคะ อยากให้เจ้าของบริษัทนะคะ ทำตามที่ได้พูดไว้นะคะ
อืม
อ่า แล้วก็ เอ่อ สงสารชาวไร่ชาวนา เอ่อ พี่น้องต่างจังหวัดนะคะ
ที่มาไม่ได้
ที่เขาแบบว่าพอเขาเสียหายเขาก็เงียบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ค่ะ ตัวดิฉันเองก็ไม่ได้ ก็เงียบเหมือนกันนะคะ เขาเงียบก็เงียบ พอมีหมู่มีมวลก็เลยมาค่ะ
อืมแสดงว่าพี่น้องชาวนาเองก็หลงเชื่อในโครงการนี้เยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สงสัยตอนนี้
หวังหวังหกพันหวังหกพัน
ค่ะ
นั่งกอดสั่งข้าวร้องไห้นะคุยกับปูนาเมื่อไหร่จะได้คืนโมโหจับกบขึ้นมาบ่นอีกเถอะทำไมไม่เตือนฉันช่วยอะไรไม่ได้นะแต่ถ้าติดต่อมาที่ทางคุณกฤษอนงค์พอช่วยได้นะ
ค่ะ
ก็ยินดีค่ะวันนี้อย่างที่บอกค่ะเราทำกรณีเป็นกรณีศึกษาเป็นกรณีแรกเป็นกรณีต้นแบบว่าการเป็นคนตัวเล็กเนี่ยอย่ากลัวคนตัวใหญ่
ค่ะ
ถ้าวันนี้เขาโกงเราเขาต้องกลัวเราไม่ใช่เราไปกลัวเขา
อือหือ
นี่คือสิ่งที่ออกมาแล้วก็การถูกข่มขู่คุกคามเนี่ยคน คนทุกคนพูดได้ค่ะแต่ถ้าวันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าผู้เสียหายในคดีนี้ไม่ต้องกลัวนะคะแม้ว่าเขาจะบอกว่าเขาเป็นสมเด็จนเรศวรมาเกิดเขาต้องมีความเมตตาแต่ถ้าวันนี้เขาบอกเขาเป็นมือปืนเมืองเพชรเขามีปืนสองกระบอกพร้อมจะจัดการคนที่เห็นต่างหรือคนที่จะฟ้องร้องบริษัทก็บอกได้เลยว่าถ้าวันนี้กิจอนงค์เป็นอะไรไปพี่เลี้ยงลูกหนูด้วยนะสองคนตรงนี้แล้วก็บอกได้เลยค่ะว่าไม่ต้องกลัวค่ะถ้าอยากจะ เรียกร้องความเป็นธรรมให้สิทธิ์กับตัวเองเนี่ยก็ไปที่ปสเลยก็ได้นะคะเขาท่านรับคดีให้แล้วหรือว่าจะมาที่เพจกิจอนงค์ต้านโกงก็ได้วันนี้พัดเต็มที่ให้กับคนตัวเล็กให้ลุกขึ้นมาสู้แล้วแล้วอย่าไปกลัวเพราะจริงๆก็กลัวค่ะแต่พอมันต้องสู้ก็เลยไม่ต้องกลัวค่ะ
อืม ค่ะ เราอยู่กันหลายคนอยู่แล้วนะฮะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนก็แจ้งเข้ามาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะถูกชักชวนลงทุนบริษัท
ก็
เอ็ม แอล เอ็ม ขายตรงนะฮะหรือไม่ขายตรงก็ตามแต่นะฮะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านอย่างยิ่งนะฮะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะท่านขอบคุณ
นะคะเราช่วยเหลือกันต่อนะฮะช่วงหน้านะฮะท่านผู้ชมครับมาติดตามค่ะเรื่องของการโฆษณาโดยเฉพาะยิ่งผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นะฮะไม่ว่าจะเป็นยาหรือว่าอาหารเสริมต่างๆเยอะมากนะฮะบางทีก็เป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยรีวิวโฆษณากันเองแต่บางครั้งนะฮะก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะฮะออกมาพูดโอ้โหยิ่งน่าเชื่อถือเลยนะฮะแต่ตามหลักทำได้หรือไม่และเราควรเชื่อไหมติดตามได้ในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ช่วงหน้าค่ะ ท่านสามารถแจ้งเรื่องเดือดร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือแจ้งมาได้เลยค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์และช่องทางออนไลน์สนามเป้าบรรเทาทุกข์ ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ